สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ยอดหักฌกสอสมครับเดือนมกราคม หกหก หักอสมกี่ร้อยวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ครับซึ่งเป็นวันค่าป่วยการอสมออก สำหรับอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมจะโดนหักกี่ร้อยไปช่วย ผู้เสียชีวิตสมาชิกเสียชีวิตทายาทจะได้รับกี่แสน ชมและฟังรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สี่ มกราคม หกหก หลังการประชุมคณะกรรมการสมาคมฌกสอสมครับ ก็สมาชิกปัจจุบันมี หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ คนนะครับ หากช่วยสมาชิกเสียชีวิต เดือนนี้มีมติให้หักช่วยรายละ สี่สิบสอง สตางค์นะครับ เดือนนี้สมาชิกเสียชีวิต เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากสมาคมนะครับ ก็จะหักจากสมาชิกเดือนนี้ สามร้อยยี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์หักวันที่ สิบสาม มกราคม หกหก นี้นะครับ เพราะว่าหักเสียสมาชิกหนึ่งรายเนี่ยหัก สี่สิบสอง สตางค์ ไปช่วย ถ้าเสียชีวิต เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายก็เอา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายคูณ สี่สิบสอง สตางค์ ก็จะหัก สมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ คนเนี่ย คนละ สามร้อยยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท หักวันที่ สิบสาม มกราคม พอหักได้ จากสมาชิกนะครับถ้าหากว่าได้ครบทุกราย หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ คนนี่ หากได้ครบทุกรายนี่ก็จะโอนให้กับทายาท ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม บาท หกสิบ สตางค์นะครับภายใน หนึ่งสัปดาห์หลังจากหักได้หลังจากวันที่ สิบสาม มกราคม หกหก นะครับ รายละเอียดรอฟังข่าวอย่างชัดเจนจากสมาคมต่อไปเขาจะขึ้นข่าวอย่างเป็นทางการที่เว็บไซต์สมาคมฌกสอสมรายชื่อผู้เสียชีวิตและจำนวนเงิน ที่หักจะ ตั้งเป้าว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่ทำนองทำนองนี้นะครับถ้าหักได้ครบทุกคน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ คนก็จะโอนไปทั้ง ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสาม บาท หกสิบ สตางค์นะครับแต่ถ้า หักได้ไม่ครบ ก็จะโอนตามจำนวนที่หักได้จากสมาชิกก่อน ส่วนที่เหลือ ก็จะตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้และโอนให้กับทายาทภายในไม่เกิน เก้าสิบ วันนับจาก วันโอนครั้งแรกนะครับเดือนนี้หัก สามร้อยยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับสำหรับ สมาชิกรายใดที่ไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยนะครับสำหรับผู้ค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็ มีหักมากกว่านี้รายละเอียด ก็รอสมาคมเขาจะขึ้นข่าวทางเว็บไซต์อีกครั้งก็จะนำมาเสนอรายละเอียดที่ชัดๆเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ